สวัสดีครับ นางรองพอได้เล็มพบกับผมโทนสายเสียบครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพี่น้อง พอดีเหยื่อเหลือจากข้างก่อนนะครับ ก็รู้สึกว่าเสียดายครับ ก็เลยจะลองมาใส่เบ็ดดูครับ พอได้รุ่นเพื่อจะหมานครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าครึมๆครับ นู่นนะ แต่ว่าก็อากาศหนาวเลยพี่น้อง นี่ก็จะลองลงมาหมายในห้วยดูครับ นี่นะครับก็เหลือไม่เยอะ เหลืออยู่ประมาณสัก สี่ห้าสิบตัวเนาะ ก็พอได้รุ่นอยู่ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวไปเริ่มขั้นแรกเลยครับ ขั้นแรกเราก็จะใส่ในพุ่มนี่แหละครับผมใส่กำลังเหมาะเลยครับเนี่ยเนี่ยครับ เกี่ยวตัดมาลักษณะแบบนี้ ไป มันๆครับพี่น้องขั้นแรกครับ ช่วงนี้ถ้านอนทุ่งก็ฟังเสียงธนูว่าวแล้วครับพี่น้อง ถ้าเรา ฟังดีๆนะครับ ตืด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 อยู่นี่ นี่ก็ใกล้จะหมดเหยื่อแล้วครับ ก็คงจะใส่ได้อีกไม่กี่คันหรอกนี่ เหลืออยู่ประมาณสักสิบตัวครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวขออนุญาตใส่ต่อครับผม ก็พอแล้วครับพี่น้อง หยุดใส่แล้ว เดี๋ยวเรามุดแล้วครับผม เหลืออยู่สี่ห้าตัวครับ เดี๋ยวเราไปยามรอบกลับครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มานอนทุ่งครับ มีเหยื่อยาม แต่จริงๆก็เสียดายอยู่นะครับ ใส่เบ็ดได้สวยอยู่กันเนี่ย ไปเดี๋ยวเรายามกลับครับ แล้วก็ เข้าไปหากินข้าวอยู่บ้านครับผม สวัสดีตอนเช้าๆที่ริมห้วยครับ ตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆละ ได้เวลามากู้เบ็ดแล้วครับผม โอ้ นี่แหละครับผลเสียของการนอนบ้าน ไม่ค่อยอยากตื่นครับ ถ้านอนห้วยก็ ตื่นเร็วดี ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นเบ็ดด้วยกันครับผม อากาศก็หนาวๆครับ จะจะเป็นยังไงดอก ไปลุ้นดูครับผม โห คันนี้ จมมิดอิงติงเลยครับพี่น้อง อยู่ไหมหรือไปทางเขาเร็ว โอ้อยู่อยู่อยู่ นู่น เห็นแต่คางขาวๆนะครับ โอ้ เรียบร้อยแล้ว นี่ เออ ใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ สมกับที่มันดึงอยู่แล้วครับ อือหือ แต่ว่าเราไม่ได้มายามเนาะ มันก็จะเรียบร้อยอย่างนี้แหละครับ อาปากจะเวาะไปทั่ว อ่ะ เต็มเลขครับผม อากาศมันหนาวครับพี่น้อง ปลามันกินเหยื่อยาก หากินโจ้นก็ไม่กิน ก็เพิ่งจะมาหนาวครับ ลมโหดๆเลยวันนี้ ฟังเสียงลมครับพี่น้อง บึบบึบบึบเลย กู้กันต่อครับผม ถ้าหน้าหนาวแบบนี้สงสัยต้องเปลี่ยนแผนใหม่แล้วครับพี่น้อง นะมันนอนเฉยเลยมันไม่ยอมกินเบ็ดวายออกไปนู่นเลย ดูตัวมันนะ ไม่ โอ้ ทำไมไม่ยอมกินเบ็ด โอ้แต่คันนี้มีกลมๆครับนู่น เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเดี๋ยวเอาคันนี้ก่อน ไป ลุ้นดูดู มันจะเป็นปลาอะไร ไซไหน มันจะพอได้กับข้าวหรือเปล่ากับเบ็ดหกสิบคัน โอ้ นั่นนั่น เห็นแต่คางขาวๆครับ โอ้ไซเดียวกันเลยครับพี่น้อง อืม ไซเดียวกันกับตัวแรกเลย นี่ โอ้ ใหญ่อยู่ด้วยครับ แต่ว่าเรียบร้อยคือเก่า อากาศมันเย็นครับ มันแข็งเร็วอ่ะ เก็บครับ โอ้ คันนี้ได้รุ่นแล้วครับ ผ่านกิ่งมาอยู่น่ะว่าแต่จะอยู่ไหมครับผม โอ้อยู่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  อยู่ครับอยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่โอ้ใส่งาม อืม ใส่งามงามอ้วนเลยครับ โอ้เสียแต่มันกินห่าง ว้าว ว้าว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  เขาเกมเป่าเลยพี่น้องเลย นี่ สวยครับ อืม ใส่กระชังครับผม กูเบ็ดเสร็จแล้วครับ ฟ้าสางพอดี กับผลงานสามแต้มสามแต้มก็ประมาณโลหนึ่งครับพี่น้องก็ลูไปได้สักสองเวลาครับสำหรับกับข้าวเรา ก็ไม่กินเหมือนเดิมครับอากาศมันเย็นแต่ว่าก็จักจะทำยังไงเสียดายเหยื่อครับ เหยื่อก็หายากด้วยครับช่วงนี้ อีกอย่างก็ ไม่ลองก็ไม่รู้ครับผม มันต้องใส่มันต้องหามันต้องวัดดวงเอาครับ ไม่มีใครรู้ก่อนว่ามันจะกินไม่กินนะครับ นี่ก็เตรียมตัวกลับบ้านแล้วครับพี่น้องกับผลงานสามตัว แบบนี้ผมก็ถือว่าไม่หมานแล้วครับ แต่ก็พอได้กับข้าว เบ็ดหกสิบคัน อ่ะคลิปนี้ก็ เอาไว้สำนี้แล้วครับ ยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ